ครับกัดจริงๆครับนั่นกัดไปแล้วครับ วัดครับ นี่ครับ วัดแล้ว วัดแล้วครับ นี่ครับมาจริงครับ มีตัวจริงครับนี่โอ้โห ครับสวัสดียามเช้ากับ นานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็ พามาตกปลาช่อนไม้ข้างทางนะครับ เราออกกันมาแต่เช้านะครับ น้ำมัน ขึ้นขึ้นลงลงตอนนี้ มันก็เลย ปลาจะกัดยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าวันนี้ จะมี ผลงานให้นานารับชมมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะครับกับ ตะขอเทพเขียดสดนะครับ ตรงข้างหน้าเนี่ยมันเป็นแนว น้ำตื้นครับ เช้าปลาช่อนมันอาจจะมาแพะอยู่ตามริม ฝั่งก็ได้ครับเดี๋ยวเราลอง ลากๆดูนะครับ เพื่อ จะมีตัวออกมาเล่นกับเรานะครับ ผมลองดู เวิร์กเล็กๆข้างหน้านั้นก่อนนะครับนะ ลากมาไม่ต้องเร็วนะครับ ครับกัดจริงๆครับนั่นกัดไปแล้วครับ วัดครับ นี่ครับ วัดแล้ว วัดแล้วครับ นี่ครับมาจริงครับ มีตัวจริงครับนี่โอ้โห ไซเบิ้มเลยครับนี่ไซโลครับ ตัวแรกยามเช้าครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนครับ ที่จะไม่ได้ปลา นี่ครับ กินเขียดเราไปเต็มๆเลยครับนี่ โอ้โห ไซบิ๊กเลยครับนี่ กินเข้าไปเต็มปากครับนี่ กลืนเลยครับเขียดสดไม่รอดครับ นี่เรียบร้อยครับไซส์สวยๆยามเช้าครับ ไซส์โลมาเลยครับโอ้โหไม่กี่ไม้เองครับ ครับเก็บปลาแล้วตีกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมลองลากริมน้ำมาก่อนครับ มีลูกปลากระโดดแสดงว่าต้องมีปลาช่อนมัน อยู่ริมๆนั้นนะครับ เมื่อกี้มันมีปลาขยับน้ำนะครับแต่ตอนนกบินออกไปนะครับ ไม่รู้ว่ามัน จะลงน้ำลึกไปยังเดี๋ยวเราลองเราเล้ามาหน่อยนะครับ กัดไปไม่รู้โดนเปล่า กัดไม่โดนครับ เปลี่ยนเขตใหม่ ผมลองตีไปฝั่งนู้นก่อนครับ ส่งเหยื่อขึ้นฝั่งครับ แล้วก็เคาะลงฝั่งมาเนียนๆนะครับ เพราะฝั่งนู้นน้ำมันโล่งเลยนะครับ พื้นมันโล่งครับ เพื่อมีปลาช่อนมันไป แพะอยู่ตรงริมฝั่งครับ ลองลากดูครับ เผื่อได้ ลุ้นครับ ลองตีกวาดดู ลองตีกวาดดูนะครับ เพราะมันโล่งทั้งแนวเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนได้มันอาจจะวิ่ง ไปวิ่งมาครับ เดี๋ยวผมลอง ตีไปเรื่อยๆก่อนครับย้ำๆเล้าๆมัน ลงไปกัดเลยครับ ทำกัดครับ ลงไปกัดเลยครับตัวไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับประมาณ2 ขีดได้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บปลาเราตีกันต่อเลยครับบอกแล้วครับริมมันมีตัวแน่นอนครับ เรามาดูผลงานวันนี้นะครับวันนี้ได้น้อยมากเลยได้แค่2 ตัวนะครับ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ ตัวเล็ก นี่ครับตัวใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวเล็กนี่ตัวอีกตัวหนึ่งนี่ครับ ตัวนี้ไซส์โล พอได้ครับ ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ เขียดยังเหลือเต็มเลยครับ เอาไปกลับกันก่อนครับแดดมันออกแล้วเนี่ยอากาศมาเริ่มร้อนละ ครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับกับคลิปตกปลาช่อนได้เขียดสด ครับ